สวัสดีครับ ผมอยู่ที่บ้าน หนองน้ำใสครับ สถานที่นี้เราได้มาชม ธรรมชาติที่เป็นหน้าผาชันสวยๆนะครับ หน้าผาชันที่สวย สวยมาก และสถานที่นี้ประกอบด้วยหินทรายครับ เป็นหินทรายธรรมชาติ หินทรายนะครับที่ใช้ไปแกะพระพุทธรูปต่างๆของชาวจังหวัดนครราชสีมานะฮะที่เรา ขับรถผ่านไปผ่านมาก็จะได้พบนี่แหล่งหินทั้งหลายมาจากสถานที่ นี้นะครับ เป็นหน้าผาชันที่ว่าดูสวยครับ ถ้าเรา ดูระดับข้างบนนี้นะครับ สวิงหมุนไปเรื่อยๆ จะเห็นว่า พื้นที่สถานที่นี้สูงมากๆครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่น่าจะมาเที่ยวกันครับ จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันครับ ระดับที่เท่ากันนะครับอยู่ค่ะอยู่สถานที่นี้จะอยู่เท่ากับระดับยอดเขา ทางข้างล่างเลยครับ ส่วนมากเขา ชาวพื้น บ้านที่นี้นะครับชาว บ้านหนองน้ำใสเขาเรียกว่า สถานที่นี้เป็น คนข้างบนครับ ข้างล่างนั่นคือคนข้างชาวชาวชาวข้างล่าง ดูสถานที่นะครับแตกต่างมากเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยครับในประเทศไทยเราก็น่าจะยัง มีคนที่ได้มาเที่ยวน้อยอยู่นะครับเพราะยังไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์ครับ หากมีโอกาส เชิญเพื่อนๆนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันนะครับ ดูหินสภาพต่างๆที่ใช้ไปนำแกะพระพุทธรูปนะครับ ศิลปกรรมต่างๆเป็นหินธรรมชาติครับเป็นหินทรายครับหินทราย ผ่านการ สึกกร่อนต่างๆนะครับด้วยกระแสลมต่างๆนะครับเป็นอย่างนี้นะครับเป็น เป็นสภาพธรรมชาติมากครับ เที่ยวก็มาท่องเที่ยวกันครับ ลมพัดจัดมากครับ จึงทำมีการ ตั้งกังหันลมเพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ หากมีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ ก็เคยไปที่ต่างประเทศเพื่อดูกังหันต่างๆนะครับ ประเทศไทยเราก็ มีความสวยงามเหมือนกันครับที่ โคราชนะครับ นี่ที่ บ้านหนองน้ำใสครับ